ก็อยู่ด้านขวามือนะคะพี่น้องหารับประทานได้ค่ะ ตอนนี้นะคะเนื่องจากความคึกคืนความตื่นตัวเราเริ่มมีแล้ว ขอเวทีต้อนรับไปเลยค่ะ คุณทอม ดันดี
ขอบคุณมากครับ เต้นรำกันก่อนเนาะ เพลงดังหน่อยครับ ที่รักเอ้ย ที่รักจ๋า ส่งเสียงมาทางมอนิเตอร์ด้วยครับ เกิดกับดินกับน้ำฝั่งลำเจ้าพระยา แดนดินที่มีมนตราดอกไม้บูชานาวันสงกรานต์ ประเพณีแต่เก่า สาวลึกเรือชาวมอญ ตายายนั้นเคยพร่ำสอนขยันเหมือนมอญช่างเป็นสุขใจ ปั่นหมอนินและหมอให้ปั่นหมอนินและหมอให้ รักสาวมอนคน ปากที่เรียวแรยิ้ม อิ่มดังนาพระราม ดูดีน้องนางโคนงามเมื่อเห็นเมื่อยามเธอเอ่ยวาจา อกเอวบางร่างเปรียว เกี่ยวก็สร้างหัวใจความจริงไม่ต้องอายใคร ฉันรักสามวัยน้องนางบ้านหมอ เอาเสื้อแดงแม่เอ้ย อยากเป็นใครเสื้อแดง พักหัวใจไว้ก่อนพักหัวใจพี่ชายไม่อายไม่อายสาวเสื้อแดงคนงาม เสื้อแดงจ๋า อาจจะต้องเจอศึกหนักอีกแล้วนะ เสื้อแดงเอ้ย ถ้าเราไม่สู้วันนี้ ลูกหลานเราก็อยู่ไม่ได้อีกแล้ว และเราก็อยู่ไม่ได้ด้วย ขอเถอะ อย่าได้บิดสายพินให้ตึงวันนี้เลย นี่มันก็ใกล้จะขาดอยู่แล้ว เสื้อแดงถอยไม่ได้อีกแล้ว โอ้เสื้อแดงแม่เอ้ย อยากเป็นใครเสื้อแดง หักหัวใจไว้ก่อน สาวเสื้อแดงคนงาม หมอดินหมอหาย ให้ใครเชิญซื้อหา เอาดีจริงนะจ๊ะพี่จ๋าไม่ซื้อไม่ว่าแต่อยากให้อุดหนุน โอหมอให้ที่ได้ประสบ อบเนียนเนื้อระมุน ได้เห็นว่านะเป็นบุญ ให้ฉันลงทุนนะแม่คุณสาวมอน ปั่นหมอดินและหมอให้ปั่นหมอดินและหมอให้ รักเสื้อแดงคนงาม พี่รักเอ้ย เอาเสื้อแดงโหหน่อยโห โอชาติก่อนเราเพียงคู่เคียงแม่เก็บดอกไม้รวมโตน แต่ว่าเราสองคนนะไม่สนใจเอาใส่บารวม เอาชาตินี้เรา โอเรา จึงต้องโศกสัน มารักกันชอบกันนะไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี พี่จะทำบุญต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า โอชาตินี้ละพี่ต้องลาก่อนนะแม่น้องจ๋า ขอบคุณมาก เอาก่อนละน้อง โอ้น้องจะ จงช่วยปราณี มาขอ อ้อมสักทีเถิดคนดีก่อนพี่จะจาก โอพี่จากน้องไปอย่าว่าน้องเอ๋ยอย่าได้กัง พี่จางอุทิศตนเอาโกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร โออโหสิกรรมเถิดนา ถ้าพี่พลั้ง ไป บุญมีพบกันชาติใหม่ว่าอย่าได้อาวรณ์พี่บวชเป็นพระว่าจะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า เอาถากนงเยาใส่ข้าวแล้วพี่ก็จะให้ เอาชาตินี้วัน บุญพี่ไม่ถึงบังอ่อน ต้องขอลางามงอนด้วยอาวรณ์แม่รักซ้อนพี่อ่อนใจ เสื้อแดงจ๋า เสื้อแดงเอ้ย มีแฟนหรือยัง มีแฟนหรือยัง ขอบคุณมาก จูบคุณคิดว่าไม่สำคัญ จูบเบาๆเท่านั้นทำไมแดงสั่นไปถึงหัวใจ ยังไม่มีผัว ที่บวชเป็นพระว่าจะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า โอทาหากนงเยาใส่ข้าว เอาชาตินี้วันนี้ บุญพี่ไม่ถึงบังอ่อ ต้องขอลางามงอนด้วยอาวรณ์แม่รักซ้อนพี่อ่อนใจ แดงโหน้อยโห โหน้อยโห เอามาละเว้ย พอแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตก่อนขอให้สองเพลงเพราะผมต้องพูด ปราศัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเมือง สิ่งหนึ่งที่อยากขอให้เสื้อแดงทั้งในประเทศ และต่างประเทศ จงจดจำไว้ในจิตใจของท่าน4ข้อนะครับ ขอให้ท่านจดจำไว้ด้วย4ข้อครับ 1. อย่าไว้ใจอำมาตย์เป็นเด็ดขาด ขอบคุณครับ 2. ห้ามเชื่อใจทหารโดยทั้งสิ้น 3. อย่าอยากอะไรที่ตัวเองไม่มีอำนาจ อยากไปก็ไม่ได้แล้วครับ อำนาจต้องเป็นของประชาชนก่อน อำนาจต้องเป็นของประชาชนก่อนประชาชนจึงจะมีสิทธิ์อยากที่จะได้อะไร ถ้าตราบใดอำนาจอยู่ในเวทานอำนาจอยู่ในมือของอำมาตย์อำนาจอยู่ในมือของอาหารอำนาจอยู่ในมือเผด็จการ อยากไปก็ไม่มีทางได้หรอกครับ จริงหรือไม่จริง 4. ขอให้ตั้งกองกำลังรองไว้ได้เลย ต้องกองกำลังรอไว้ได้เลยมันเอาเราแน่ ตอนนี้กระแสข่าวมาแล้ว ทหารเคลื่อนไหวแล้วครับ ไอ้อะไรนะไอ้กปกปปกดมทอะไรมันก็ไปยึดสถานทูตแล้วครับ แต่คุณอย่าลืมว่านั่นเป็นสถานทูตสหรัฐ สหรัฐ ไม่เก็บกบฏไว้ครับ เขาไม่สนแล้วครับว่าคุณจะกบฏประเทศไหนหรือใครในประเทศเขายิงทิ้งครับ ผมอยากให้ภาพนั้นเห็นชัดๆสักทีหนึ่งจะได้รู้ว่ามึงยิงประชาชนแล้วเป็นไงเวลามึงโดนยิงมั่งเป็นยังไง สี่ข้อที่ต้องสำเนียกไว้หนึ่งอย่าไว้ใจอำมาตย์เพราะ อำมาตย์ ไม่เคยรักเราไม่ว่าเราจะรักเขาขนาดไหน เชื่อใจขนาดไหนเชิดชูขนาดไหนให้เกียรติขนาดไหนยอมมันขนาดไหนมันก็ไม่เคยรักเราหรอกครับท่านครับ จริงหรือไม่จริง จริงหรือไม่จริง พี่น้องเอ้ย ผมถามว่าท่านเอางูเห่าเนี่ยมาไว้ตรงหน้า แล้วเอาลูกหนูให้มันกินให้งูตัวนั้นกินจนอิ่มกล้าไม่เอามือไปให้มันอะมาว่ามันจะฉกหรือไม่ฉก ฉกหรือไม่ฉก ฉะนั้นงูไว้ใจไม่ได้ครับเหมือนทหารเช่นเดียวกัน ไม่รู้ว่ากูเหยียบแขมสองเรือแหละ ได้ไฟไหนกูก็เอาไฟนั้น เรือสองแคมขอบคุณมากครับต้น พี่น้องเอ้ย ผมพูดกับพี่ๆให้ฟังว่า ประชาชนคนเสื้อแดง เปรียบเสมือนฝูงผึ้ง ประชาชนคนเสื้อเหลืองที่อยู่ในม็อบเปรียบเสมือนแมลงวัน แล้วมันจะชวนคนที่เป็นผึ้งไปตอมขี้เหมือนแมลงวันได้ยังไงวะ หน้าที่ของผึ้งก็ต้องตอมเกสรดอกไม้ใช่หรือไม่ หน้าที่แมลงวันตอม ทำไมมันไม่ตอมเกสรนะ แมงวันมีปีกไหม ผึ้งมีปีกแมลงวันมีขาผึ้งมีขาแมลงวันมีหนวดผึ้งมีหนวดแมลงวันตอมผึ้งก็ตอมแต่ผึ้งตอมเกสรแมลงวันตอม แล้วแมลงวันทำน้ำหวานแมลงวันเหลืองอ่อยแล้วเนี่ยถามว่าใครจะแดกของมึงวะ พี่น้องเอ้ย ม็อบของสุเทพเทือกสุบรรณ ถ้าเปรียบร่างกายเรานี่เป็นร่างประเทศไทย เส้นผมนี่ถือว่าเป็นมากที่สุดใช่ไหม ก็คือประชาธิปไตยใช่ไหม เส้นขนที่แขนที่อกที่ขา ม็อบของสุเทพเทือกสุบรรณเท่ากับคนที่อยู่รูทวารหนักเท่านั้นเอง และไอ้คนเหล่านี้มันก็เปื้อนขี้ใช่ไหม แล้วมันจะลากเส้นผมบนหัวไปเปื้อนขี้ด้วยเอาเหรอ พี่น้องเอ้ย สุเทพเทือกสุบรรณ ตอนนี้เปรียบเสมือนคนชั่ว ซึ่งคนเสื้อเหลืองจะรู้หรือไม่ไม่อาจเดาได้ ถ้าไม่รู้ก็ถือว่าโง่เต็มทนแล้วครับ แต่ถ้ารู้แล้วยังตามเขาอีกก็มันเกินโง่เลยครับทีนี้ครับ ไอ้คนชั่วก็เดินหน้าไอ้คนบ้าก็เป่านกหวีดตามหลัง กลายเป็นยุคคอมมันยองไปแล้ว พี่น้องทั้งหลาย สังเกตให้ดีว่า ทำไม ทำไมและทำไม เขาทำอะไรก็ไม่โดนข้อหาเลยสักอย่างเดียวเราเป็นเสื้อแดงอะบุกกระทรวงแค่เกาะกำแพงนั่นแหละถูกยิงกลิ้งแล้ว นี่ยึดกระทรวงพาณิชย์กระทรวงยุติธรรมกระทรวงการคลังกลาโหมบพชนกดมทมันยึดหมด ไม่มีความผิดก็ทำอะไรเขาไม่ได้เลยแสดงว่าเขาอยู่เหนือกฎหมายใช่หรือไม่ เป็นเสื้อแดงแค่ดูข้อหาว่าดูเหมือนจะคล้ายโดนจับติดคุกเลย ก่อการร้ายบ้างคอไม่นิดบ้างเผาบ้านบ้างเมืองบ้างทั้งที่ไม่ใช่ตัวจริงเลย ยังไม่ออกเลย พี่น้องเอ้ย สุเทพเทือกสุบรรณเป็นแค่เลขานุการกดมปปทอะไรมันนะ และไอ้ประธานมันเป็นใครวะ ประธานของมันเป็นใคร และทำไมมันไม่กล้าออกมารับความจริง สุเทพตำรวจยังไม่มีปัญญาจับ และคนเป็นประธานตำรวจจะมีปัญญาจับเหรอ เมื่อเขาไม่กล้าจับคุณคุณจะกลัวทำไมออกมาเลยว่ากูนี่แหละคนสั่งฆ่าประชาชนมึงจะทำไม กูนี่แหละคนทำให้ประเทศชาติชิบหายมาตลอดเวลามึงจะทำไม กูนี่แหละอยู่เบื้องหลังม็อบนี่เต็มตัวเลยสนับสนุนทุกอย่างให้อำนาจทุกอย่างและอยู่เหนือกฎหมายด้วยมึงจะทำไม แล้วมาที่นี่ได้ มึงเป็นอีแอบทำไม ออกมาเลยเขาไม่กล้าจับมึงดอกออกมาเถอะ พี่น้องเอ้ย พี่เขาถามผมเรื่องเมื่อกี้โดนด่าเรื่องดาราเพราะผมก็เป็นดารา ให้เขาด่าบ้างก็ดีเหมือนกัน ขออธิบายคำว่าดารา กับศิลปินนักร้องแยกเป็นสองบล็อกนะเป็นสองบล็อกนะ ข้อแรกเอาดาราก่อน ดาราทำไมถึงไปเข้าข้างอำมาตย์ ดาราส่วนใหญ่98%เอา มาจากคนจนทั้งนั้น มาจากไม่มีแดกทั้งนั้น มาจากพ่อแม่เป็นคนธรรมดาเป็นครูมั่งเป็นกรรมกรมั่งเป็นพ่อค้ามั่ง ทางนั้น รวมกระทั่งผมด้วย แม่ผมเป็นนางเอกละคร พ่อเป็นครูใหญ่และเป็นหมอ โชคดีที่เป็นหมอ เลยได้ กุศลจากพ่อพ่อเป็นเพื่อนอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ยุคเสรีไทยพ่อเป็นแพทย์เสรีไทยยุคเสนารักษ์ ผมก็เลยอานิสงส์ไปด้วยได้รับรู้เรื่องราวต่างๆตั้งแต่ยังเด็กว่าใครอยู่เบื้องหลังความชิบหายของประเทศนี้มาตลอดเวลา ผมดีใจที่สุด ผมพูดว่าผมดีใจที่สุด วันที่เราต่อสู้มาตั้งแต่เล็กจนโตว่าใครอยู่เบื้องหลังวันที่คุณทักษิณเป็นหัวหอกใหญ่ทำให้คนไทยลืมตาสว่างทั้งประเทศว่าใครกันแน่ที่สั่งฆ่าเรามาตลอดเวลา ผมไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตนี้ผมจะได้เห็น ภาพอย่างนี้ จะได้เห็นคนไทยตื่นขนาดนี้ พ่อผมตายไปก่อนแล้วถ้าท่านเห็นรู้แบบนี้เห็นภาพอย่างนี้ท่านคงจะพยายามหายใจไว้เพื่อจะได้เห็นภาพอย่างนี้ครับ เพราะพ่อหวังมายิ่งยิ่งมากเอาละเรื่องดาราก่อน ท่านสงสัยใช่ไหมว่า ทำไมดาราถึงเข้าข้างอำมาตย์ หนึ่ง ดารามาจากคนจนย่อมไม่มีแดกอยู่แล้ว เมื่อ มีนายทุนให้เงิน ช่อง3ช่อง7เขาได้นายทุนมาจากอำมาตย์ซึ่งเป็นสปอนเซอร์ ก็เอาบทบาทใส่สมองให้ดารา ดาราชีวิตของเขาสมองเต็มไปด้วยบทบาท คิดเองถ้าจะยาก สมองส่วนหนึ่งก็คือไปตามธรรมชาติเขาปี้กูก็ปี้เขาอยากได้ใครกูก็เอาด้วยใช่ไหม อยากมีเงินอยากมีทองอยากมีชื่อเสียง ได้แล้ว คนเหล่านี้มักจะเข้าข้างคนที่มีความร่ำรวย คนเหล่านี้มักจะเข้าข้างผู้ที่มีอำนาจคนเหล่านี้มักจะเข้าข้างนายทุนเพราะอะไรครับดูแล้วมันปลอดภัยหนึ่งปลอดภัยสองโก้หรูสามได้ตังค์ สี่ไม่มีความผิดครับ ฉะนั้นถามว่าออฟพงษ์พัฒน์ ทำไมถึงเข้าข้างอำมาตย์ก็สปอนเซอร์มันของอำมาตย์ทางนั้นน่ะ จริงๆออฟพงษ์พัฒน์เป็นคนที่นิสัยรักเพื่อนพูดตรงๆนะ นิสัยดีรักเพื่อน แต่ที่ต้องเข้าข้างอำมาตย์เพราะไม่เข้าข้างมันกูก็ไม่มีแดกเหมือนกัน แต่ออฟลืมไปว่าคนที่ปรบมือให้คุณนั้นมันไม่ใช่อำมาตย์ คนที่ดูละครคุณนั้นซื้อซีดีคุณนั้นมันเป็นคนไทยซึ่งเป็นคนรากหญ้าและคนพื้นล่างทั้งนั้น เขารักมึงด้วยความจริงใจรักมึงด้วยความศรัทธา แต่ถ้ามึงทรยศเขา มึงก็อยากกินข้าวเลยออฟเอ้ยเสียดายข้าวเขาวะ ผมพูดเลยครับ ศิลปินคนไหนทรยศประชาชน บอยฟังว่าสุนัขแม้มันกินขี้ของประชาชนมันก็ไม่เคยทรยศกับเจ้าของบ้านนั้นจริงหรือไม่จริง แล้วคุณกินข้าวประชาชนคุณทรยศประชาชนคุณต้องไปกราบตีนหมาไหม ฉะนั้นถ้ากินข้าวเราทรยศไปแดกขี้กันนะ จะได้ซื่อสัตย์มั่ง นี่คือศิลปิน ศิลปินสมองเขาไม่มีพอที่จะมีเวลาอยู่กับตัวเองด้วยซ้ำไป เขามีสมองไว้สำหรับรับบทบาทเล่นบทนั้นเป็นบทนี้เหมือนผมตอนเป็นพระเอกหนังก็รับหลายเรื่องท่านวันวันหนึ่งมีแต่เรื่องราวที่ต้องเป็นบทบาท แต่พี่น้องเอ้ย สิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งใหญ่เท่ากับเรื่องราวของประเทศ นั่นเป็นเรื่องส่วนตัวที่จะมีกินหรือไม่มีกิน แต่ประเทศนั้นถ้าประเทศไม่มีอยู่ประเทศอยู่ไม่ได้ศิลปินก็ไม่มีที่ทำมาหาแดกเช่นเดียวกัน ผมพูดถูกไหมครับ จริงไหม ชาติ ย่อมมาจากชาติพันธุ์ ชาติพันธุ์ก็คือชนเผ่าพันธุ์พ่อค้ากรรมกรชาวนาชาวไร่จะทำอาชีพอะไรก็แต่ ทุกคนพึ่งพากันหมดไอ้นี่ขายมะพร้าวผมขายน้ำตาลเอามะพร้าวมาขายผมซื้อ เพื่อเอาไปทำขนมขาย ร้านขายเล็กซื้อขนมผมมันก็พึ่งพากันหมด พี่น้องเอ้ย ผมเสียใจกับอาจารย์งาคารวานที่พูดว่า ฉันว่าปฏิวัติมันก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่า ปฏิวัติแล้วเนี่ยมันก็งดงามมันไม่มีการตายเกิดขึ้นนะ ก็ ไม่รู้ว่าประชาชนเขาคงมีความสุขอยู่นั้นก็เป็นการให้ดอกไม้กันมากมายนะ แล้วก็ไม่เห็นมีใครว่าอะไรนะ ผมก็คิดว่าการปฏิวัติก็สุดงดงามงดงาม พี่หงา เป็นไอดอลของเพื่อชีวิตทั้งหมด ผมพูดเต็มๆเลยครับ พี่หงาพี่แอด อาจารย์แอดอาจารย์หงาถือว่าเป็นไอดอลสูงสุดของพวกเรา เรื่องอุดมการณ์ผมซัดกันเต็มที่ แต่เรื่องความเป็นบุญคุณเป็นอาจารย์หรือเป็นลูกศิษย์เราก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง อธิบายให้ฟัง พี่งาพูดอย่างนี้ พี่งาเคยเป็นคนต่อสู้ปลดแอกให้กับประชาชนใช่หรือไม่ พี่งาต่อสู้กับเผด็จการมาตลอดชีวิตใช่หรือไม่ พี่งาต่อสู้กับปากท้องให้กับประชาชนอยู่รอดอยู่ดีกินดีมีความรู้อยู่อย่างปลอดภัยใช่หรือไม่ และเวลานี้พี่งามีแดกแล้วเป็นอมาตย์แล้วและเหยียบหัวประชาชนอย่างนั้นเหรอ เหรอ บอกว่าการปฏิวัติเป็นความงดงามเหรอปฏิวัติถอยหลังไป15 ปี15 ปี15 ปี พี่งาอาจจะไม่ได้ค้าขาย พี่งาอาจจะไม่ได้มีรีสอร์ทพี่งาอาจจะไม่ได้มีร้านอาหารพี่งาไม่ได้ทำไร่เลยพี่งาไม่ได้จนเหมือนเขา ได้เป็นศิลปินแห่งชาติจากสุริยยุทธจุลานนท์มอบให้มีเงินเดือน กลายเป็นอามาซะเองตอนนี้เข้าข้างอามาว่าปฏิวัติก็ดูงดงามดีนะ ผมเสียใจอย่างมาก คำนี้ ผมหมดศรัทธาในตัวอาจารย์ทันทีที่ได้ยินวันนั้น ผมสะอิดสะเอียนความคิดอย่างนี้ พี่น้องลำบากผมถามว่า64 ล้านคนจะมีสักกี่คนที่เคยขึ้นเครื่องบิน จะมีสักกี่คนมีโอกาสได้เที่ยวเมืองนอก จะมีสักกี่คนที่มีเงินเป็นล้านเก็บในกระเป๋า พี่น้องเอ้ย ใครมีเงินล้านมั่งยกมือหน่อย ไม่มีเลยเหรอ อ่ะไม่ต้องล้านก็ได้ใครมีเงินแสนยกมือหน่อย โอ้โหปลมปลแหลมอย่างกับหนวดเจ๊ก มี3 คนนี่เหรอ ใครมีเงินหมื่นยกมือหน่อย โอ้พอได้พอได้พอได้ ใครปีเงินพันยกมือหน่อย เอาเยอะเลย ใครเป็นหนี้ยกมือหน่อยโอ้โห ดูสิ ขึ้นมาอย่างกระดอกเห็ดออกพรรษา พี่น้องเอ้ย นั่นแสดงว่าบ้านเรายังจนอยู่ใช่หรือไม่ คุณเป็นหนี้อำมาตย์เคยเป็นหนี้ไหม คุณไม่มีแดกอำมาตย์อยู่อย่างเหลือแดกใช่ไหม ลูกอำมาตย์คลอดพรวดออกมาแล้วคลอดทางเดียวกับเรานี่แหละ แต่มีเงินเป็นทำขวัญหัวละ100-200 ล้าน ลูกเราคลอดมาปั๊บเป็นหนี้200,000 บาท ใช่หรือไม่ พี่น้องเอ้ย เขาหมดเวลาแล้ว คนอื่นจะต่อ อธิบายตอบท้ายว่าไม่ว่าอะไรจะขึ้น สงครามก็จะเปลี่ยนแปลงทหารก็จะขยื่นตอนนี้เขาบอกว่า เยอะ เลยเลือกตั้งไปก่อนเขาเรียกอะไรนะไม่เลือกตั้งวันที่2ย้ายการเลือกตั้งไปก่อนถ้าคุณบิดพินอีกนิดเดียวพินสายขาดเสื้อแดงทั้งประเทศทนไม่ได้และบ้านเมืองจะชิบหายมึงจะมาโทษเสื้อแดงจะบอกให้ พี่น้องเอ้ย ถึงเวลาลบเราก็ต้องลบ เมื่อยอมกันไม่รู้เรื่อง ดีกันไม่ได้ปองดองไม่เอาก็อย่าอยู่ด้วยกันก็เท่านั้นเอง แต่ถึงอย่างไรพวกเราต้องประคองให้การเลือกตั้งผ่านให้ได้ถ้าผ่านเลือกตั้งได้มันก็แพ้เราทันที ขอให้ประชาชนจงเจริญประชาชนจงเจริญประชาชนจงเจริญขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่ทอม ดันดีค่ะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ